สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องนะครับ ผม มาตามตัวเลขของอาจารย์ผู้นะครับ ตัวเลขเกิดของอาจารย์ผู้นะครับ ซึ่งพ่อเฮงกับเสี่ยวรูป การสร้างกุฏิประกอบน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเทพื้นนะครับ ให้รถมา พ่อเฮงให้รถมาเกตปรับพื้นให้นะครับ ซึ่งตัวเลขในคลิปนี้นะครับ เพิ่นว่าล่างสองหาง ไม่ต้องกลับนะครับ ล่างสองหางไม่ต้องกลับ ส่วนคู่บนนะครับ คู่บนฟันให้หางเดียวนะครับ กับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพ่อเฮงเด้อนะครับก็ขอสาธุบุญกับพี่น้องเด้อนะครับกุฏิแล้วละละบัดที่นี่นะครับกำลังปรับพื้นแล้วก็สิเทพื้น ใส่บันไดเข้าไปก็สิจบแล้วนะครับ ก็สิได้ถวายเพิ่นเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับ ว่าตัวเลขที่อาจารย์ผู้เพิ่นให้ที่ว่าบ่ต้องกลับเนี่ยมีคู่ใดแน่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้แล้วท่านจะได้โชคดีทุกงวดทุกงวดไปนะครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้วันนี้วันนี้อากาศร้อนเลยวันนี้ <laughs> ฝนตกมาหลายวัน วันวันนี้จะตาม
กรุงเทพก็ร้อนเหมือนกัน
วันนี้จะตามเลขเกิดอาจารย์ผู้ครับ
ได้เลยค่ะ จดเลยค่ะพร้อมเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
บนนะคะ
ครับบนครับ
อ่า วิ่งห้าต่อหกค่ะ
วิ่งห้ากับหกครับ
ค่ะ เน้นไปที่ห้านะคะ
เน้นที่ห้า
ค่ะ
ครับผม
จับคู่เลยค่ะ
จับคู่
ค่ะ
ครับผม
แปด ห้า
แปดห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แปดห้า
เจ็ดห้า
แปดห้าเจ็ดห้า
หกห้าค่ะ
หกห้า
ค่ะ เน้นไปที่หกห้านะคะ
เน้นหกห้าครับผม
น้อยหางแต่อยากเน้น
ครับผม
ใช่ค่ะ อ่า สามตัวสองหางนะคะ
สามตัวครับ
ศูนย์หกห้าค่ะ
ศูนย์ หกห้า
เจ็ดหกห้าค่ะ
เจ็ดหกห้า
ค่ะ
ครับผม
เนาะ น้อย น้อยหาง
ฟันโชะโชะเลยงวดนี้น้อยหาง
ล่างนะ อ่าฮะ
วันนี้น้อยหาง
ใช่ค่ะอายะ
ครับ
วันนี้ขอให้อายะหน่อย
<laughs> ครับ ล่างครับผม
ล่างค่ะ
ครับ
ล่างวิ่งศูนย์สองนะคะ
วิ่งศูนย์กับสอง
ใช่ค่ะ ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์ห้า
สองเจ็ดค่ะ
สองเจ็ด
ค่ะ อ่า สองเจ็ดนี่เจ็ดสองกลับด้วยนะคะ
อ๋อไปกับเจ็ดสอง
ใช่ค่ะตัวอื่นไม่ต้องกลับนะคะ
อ๋อตัวอื่นไม่ต้องกลับเฉพาะล่างใช่ไหมครับ
เฉพาะล่างค่ะเฉพาะล่างค่ะ
เฉพาะล่างตัวอื่นไม่ต้องกลับ
ใช่ค่ะ นะคะ
ครับผม
เลขน้อยหางนะคะถ้าเกิด สายออกออกกำลังกายก็ออกได้เลยค่ะข้างล่างศูนย์กับสองต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวหรือว่าอาจจะมาคู่ศูนย์สองเลยก็ได้ นะคะ
อืมครับผม
ข้างบน ข้างบน เน้นห้านะคะ
ข้างบนเน้นห้า
วิ่งสายสายออกกำลังกายจวดเลยค่ะไอยะ
ครับ เต็มอายะเลย
ไองวดนี้ขอให้เต็มไอยะ
โอ้
นะคะ
<laughs> ครับผมโอ้สาธุสาธุงวดนี้ขอให้เข้าเด้อ
ใช
เลขดับก็ขอให้ดับอยู่
่ก็ผู้ก็เอ็นดู คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ของเขาเองเหมือนกันนะคะ
ครับ
เอ็นดูก็ขอให้เอ็นดูผู้เหมือนผู้เอ็นดู เอฟ ซี ในช่องพ่อเฮงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณน้องนะคะ
ครับ
วันนี้ขอไอยาขอให้จวดเลยค่ะ
งวดงวดนี้ขอให้เข้าทั้งล่างทั้งบนเลขดับก็ขอให้ดับอยู่ทุกตัวนะครับ
ใช่ ดับอ่าผู้คิดว่าเลขดับผู้คงจะต้องเอาอยู่ค่ะ นะคะ
ครับผม
ก็ การลงทุนเนาะก็ดูอ่าการลดต้นทุนก็ดูตัวดับของผู้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็มันก็ยังไม่หลุดนะคะตั้งแต่ปีใหม่เลขจับคู่ยังไม่หลุดเลยนะคะมี เอฟ ซี ผู้ได้อ่านคอมเมนต์อยู่ที่ผู้ลง เลขดับนะคะอันนี้ขอพูดในตัวเกิดแล้วกันนะคะ
ครับ
ย้อนสถิติดูเลยค่ะ ข้างบนหลุดหนึ่งงวดคือ งวดที่ผ่านมาข้างล่างหลุดหนึ่งงวดค่ะตั้งแต่ปีใหม่มานะคะ
ข้างข้างล่างเคยเคยหลุดสามข้างข้างบนก็มาหลุดแปดสอง
และเลข ใช่ ใช
อ่าที่เอาไม่อยู่
่ หยุดอย่างละ อย่างละอ่าอย่างละอย่างละครั้งนะคะก็ให้ทำสถิติกันไว้สิบหกงวดก็หลุดไปงวดหนึ่งก็
ครับผม
เท่ากับว่ามันก็ยังเดินดีอยู่แต่เนาะ
ครับ
ก็ให้ไปดูกันการลงทุนเราก็ต้องดูตัวดับนิดนึงกองฉลากมันไม่มีตัวดับแต่เราก็มีตัวดับให้ให้ดูอ่ะให้ไปดูเป็นแนวทางนะคะ
ครับผม ให้ดูเป็นแนวทาง
คิดเยอะก็คิดเยอะมากก็ไม่ได้นะคะและช่วงนี้เอ่อ
ครับ
สัญจรด้วยนะคะ
ครับระวังด้วยสัญจรนะ
อ่าระวังหน่อย
ครับผม
ระวังหน่อย
ถึงยังไงเราก็ให้เป็นแนวทางไว้เนาะ
ใช่แล้วให้เป็นแนวทางเนาะผู้ก็คิดถึง
ครับ
เอฟ ซี จะไม่ให้เลยหรือมันก็ไม่ดี หรือมันก็ไม่ได้ไง
ครับผมก็ยังคิดถึง
เดี๋ยวก็หาไปช่องอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> อืม
เราไม่ไปอยู่แล้ว
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับครับผม่
เราก็อยู่ในช่องเราเองนี่แหละใช นะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ
อ่า ครับผม
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณน้องคุณลูกก็ เนาะต้องดูเราก็ให้เป็นแนวทางเราก็คิดว่าเลขของเรา มันสักวันหนึ่งก็มันมันอาจจะ เห็นผลอายะก็ได้งวดนี้
ครับ
เองไปเอ่อไปนี่มาหรือยัง
ไปไหนครับ
อ่าแม่เราไงแม่ตะเคียนแต่ว่าอ่า
อ๋อยังครับยังยังครับ
มีเลขจะออกแล้วนะ
ครับผมเดี๋ยวเลขใกล้ออกแล้วเดี๋ยวผมจะไปวันสองวันนี่แหละเดี๋ยวจะไปครับ
เพื่อ อือฮึ
ครับผม
นั่นแหละวันเกิดแล้วนี่พ่อเองอายุตัวเองอย่าลืมล่ะ
ครับผม
<laughs> ติดสักนิด
<laughs> ครับผม
ติดสักนิดก็ยังดีนะคะ
ครับ
เอ่อคุณพ่อคุณแม่คะก็ดูเป็นแนวทางนะคะเลขคู่มันก็น้อยหางนะ
ครับผม
ผู้ก็ก็ทำให้เต็มที่แล้วล่ะก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน เอฟ ซี ของพ่อเฮงอ่ะคิดถึงทุกคนผู้ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนบางครั้งอ่านแล้วก็ใจเสียเหมือนกันนะคะ
<laughs> ก็ ไม่
บางที
อ่า ก็ก็ก็มี
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ก็มียอมั่งก็มีติมั่งแหละ
ใช่
นะครับครับผม
ใช่เป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ
อือผู้ก็ดีใจอ่ะที่ เขาเปลี่ยนชื่อให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่เปลี่ยนชื่อให้ผู้ผู้ขอบคุณมากเลยและรักเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมครับ ครับ
<laughs> รักเหมือนเดิมค่ะนะคะ